ผู้ใหญ่บางคนสมัยนี้ พวกเขากำลังมองเกมเป็นสิ่งที่เลวร้าย และในวันนี้ เรามาทำให้เกมไม่เลวร้ายสำหรับผู้ใหญ่กันเถอะ ก็ทำให้เกมมันเป็นละครไทยดิ
เดินหน้าบานมาชนะ
คะ
ขึ้นมานี่ ฉันมีเรื่องจะคุยด้วยหน่อย คราวที่แล้วฉันส่งคนไปจัดการแกแค่คนเดียว คงจะไม่พอใช่ไหมฉันน่าจะส่งคนไปสักสิบคน
ระวังผลกรรมมันจะตกไปอยู่กับญาติฝ่ายหญิงของคุณนะคะ ยิ่งมีลูกสาวอีกสองคนแบบนี้ด้วย
อีผีจอบ
<laughs>